หน้าอย่างเหี้ยมด้วย Blue Grey ใช้ blush ปัดบางๆ จะได้ไร้สิวฝ้า ลิ้นมีเสน่ห์รัญจวนด้วย Hot Pink ช่องปากสดชื่นด้วย Pink บวกกลิ่นปาก Cerulean Blue ให้เหม็นชุ่มปอด ขวานฟ้าทรงพลังเซตามอนด้วย Cerulean Blue เสริมความยำเกรงด้วย Cobalt Blue ให้ขนลุกซู่ ส่วนขนปาดรองพื้นโง่ๆมั่วๆด้วย Brown Ochre ใช้ Moss Green ตวัดเส้นขนให้เป็นริ้วๆ ค่อยๆ บรรจง อย่าขีดรั่วๆ ย้ำสีขนสลวย Van Dyke Brown อย่างประณีต และเบามือให้ขนดูนุ่มสลวยเหมือนใช้แฟบสระผม เติมขี้ฟันให้เหม็นด้วย Cream Base ลงสีดำให้ป๋าคอง ดูดีสีไม่ตกคอง แววตาแรกแย้มน่ารักมุ้งมิ้งด้วย Vermilion เจ็ดโดอย่างหล่อ ป๋าก็อดซิลล่าเสริมพลังนิวเคลียร์ new gen สีเดือดดานหน้าขนลุกซู่ด้วย Hot Pink ขี้ฟันสวยด้วย Cream Base อย่างเหม็นพ่น Cream Base รองพื้นจนเกล็ดไคจูยักษ์ให้แข็งกระด้าง เคลือบ Moss Green เสริมความแข็งแกร่งให้ชี้โด ปาด Warm Grey ผสาน DNA ไคจูให้แตกกระจาย ลงสีดำเฉดเงาให้เฟี้ยว จนโลกต้องถึงคราวอวสาน แต่สีดำยังต้องสู้ชีวีต่อไป อย่าเพิ่งรีบขีดพระเจ้าช่วย ทำไมตราตรึงเช่นนี้ แต้มลิ้น Hot Pink คิดดู สีสวยจนลืมใส่แหวนพ่นสี Cream Base ปัดให้ทั่ว ละเลงสีขีดอย่างอ่อนโยน กาเมล่ายังต้องคำราม แต่หัวอย่าเพิ่งรีบร้อน แต้มขี้ฟันให้สวยด้วย Vermilion เติมขี้เล็บให้สมจริงก็ด้วย Vermilion และจิ้มขี้เล็บเท้าให้สง่า กูก็เริ่มจะเลี่ยนละเลงกระดองกาเมล่าให้หนาตาเต่าบิน ให้เท่ด้วย Moss Green ระบาย emerald มั่วๆ ให้ผิวกาเมล่าหยาบกระด้าง ขนลุกชี้เด่ดูน่าเกรงขาม ฉีดน้ำหอม Cerulean Blue ให้ออกซิเจนกระจายทั่วตัว กลิ่นเต่าหอมชื่นใจ <laughs> ผสม Warm Grey คลุกเคล้าต้มยำให้เจ็ดโดแม่งเท่ลงสีดำให้อร่าม ขีดทุกซอก เน้นทุกจุด แววตากาเมล่ามุ้งมิงด้วย Cerulean Blue เจ็ดโดบวกเชดเข้โคตรเท่ กอซิล่าอัลติมาระเบิดพลังแผงหลัง Ultimate Atomic ด้วยสีทองคำ gold ใช้ Carmine ลิ้นทะลักยืดด้วยความน่ากลัว น่าเกรงขาม บวกชมพู pink ช่วยเพิ่มความสดใส ขี้ฟันเคลือบเขี้ยวให้งามด้วย blush อ่อนๆ เล็บแต้มด้วย blush ให้สวยเหมือนขี้เล็บคล้ายขี้ไคลเขี้ยวเล็บใต้ตีนใช้ blush เสริมเล็บขบให้ดูเจ็บจี๊ดไคจูระดับพระกาฬรองพื้นให้ยับยับด้วย Blue Grey ละเลง emerald ให้สิ้นซาก อย่าให้ใครจับได้ว่าเราใช้สีไม้ระบายมั่ว บวกความเกรี้ยวกราดทรงพลังแซมอิทธิฤทธิ์เกรียงไกรด้วย purple ผสมสีดำเข้าไปรั่วได้มั่วยิ่งดี ไม่ต้องกลัวไม่สวย เพราะเราไม่เน้นสวยเอาความเฟี้ยวลูกเดียว โอ้โห สุดยอด ละเลง pink ทั้งตัวอุ่นเครื่อง ถ้าหากอยากขี่สุนัขสักตัว และมีกฎ 10 ข้อในการดูแลน้องสุนัขให้สีสวย 1. ใช้ Cerulean Blue ทาตัวเพื่อให้น้องหมาชินกับสีที่แปลกใหม่ 2. ฉีดวัคซีน Carmine กันพิษสุนัขบ้าด้วย เติมขี้ฟัน blush ให้สกาคิงดูน่าเกรงขาม มีกลิ่นปากน้องจะยิ่งจำแม่น 3. ระบาย Brick Red ตรวจร่างกายตัวเองว่าพร้อมเลี้ยงไหม 4. แปรงขนด้วย Red Brown เห็บหมัดจะได้ไม่สิงสู่ 5. ถมสีดำพร้อมที่จะฝึกสุนัขเต็มที่ไม่เกียจค้าน 6. ทำหมันคุมกำเนิดด้วย Lilac หากไม่อยากเลี้ยงลูกเป็นข้อๆ 7. อาบน้ำตัดแต่งเฉดเงาเสมอด้วย Ultramarine 8. พยายามปาดสี Cerulean Blue ให้น้องตูบออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ช่องปากมีกลิ่นสาบด้วย Carmine มีขี้ฟันติดสวยๆ แต้มด้วย blush 9. ใช้ pink ทาผิวสุนัขสานสัมพันธ์อันดีกับน้อง 10. เสริม Lilac อีกชั้นจงรับรู้ว่าคุณคือเพื่อนที่น้องตูบรักที่สุดในโลก ลงสีดำให้สุนัขคู่ใจสุดเฟี้ยว โอ้โห เท่กว่านี้มีอีกไหม คอง ผิวพรรณดุดันด้วย Blue Grey อย่างเถื่อน ใช้ blush นวดผิวให้แข็งกระด้าง ด้านเหมือนตลกจักรจี เสริมหินปูน blush ให้กัดฟันกรอดดูเดือดดาลละเลง brown ochre ไม่เมื่อยไม่หนีและไม่หน่าย ถลุง moss green ทับอีก layer อย่างเบามือ ใช้ Van Dyke Brown ขีดเป็นเส้นริ้วๆ อย่างบรรจงเป็นฝอยๆ อัญมณีสีสวยด้วย red orange yellow green blue และ purple บีสกูปเฉดเงาอลังการด้วย orange ทับ gold อีกชั้น พลังทำลายมหาศาล เสริม lemon yellow ให้อร่ามงามตา เคลือบสีดำเป็นเงา shadow ที่สุดของเหล่ามอนสเตอร์ นี่สิคอง เจ้าแห่งจักรวาล แสงอะตอมิก โคตรอลังการงานสร้างด้วย blue glass เสริม jade แผ่ออร่ารังสี ลิ้นเลียด้วย hot pink เติมขี้ฟันให้ปากก๊อตด้วย cream beige เสริมขี้เล็บด้วย moss green พ่นรองพื้นทั้งตัวด้วย blush อ่อนๆก่อน บอกตามตรงโคตรอลังการเบ้อเริ่มเทิมทำเอาแขนถึงกับชา ไล่เฉด moss green ทับอีก layer ให้ดูดีมีมิติ หลอกตา ทับถมด้วย warm grey ผิวจะได้ดูหยาบกระด้าง ระบายอย่างประณีต เติมเต็มทุกรายละเอียด ปาดสีดำทมิฬให้ปากก๊อตดูน่ารักจิ้มลิ้ม ขวัญผวาไปทั่วทั้งโลกา แววตา King of Monster อ่อยด้วย yellow ขนลุกซู่ดุดันที่หาย กวางน้อย หน้าตาบื้อๆ เสริมครีมประเทืองปัญหา <laughs> ประเทืองปัญญาด้วยสีทราย 408 ปาดแล้วรู้สึกเหมือนคล้ายจะดูโง่หนักกว่าเดิมซะอีก <laughs> ละเลงสีม่วง 702 ทับไปเลยไม่ต้องคิดเยอะ เดี๋ยวเครียดฉี่จะเหลือง แต่สีนี้มันใช่กวางแน่หรือวะ ทับอีก layer blend ให้สีแดงอิฐ 506 ออกลายสมันน้อย เขากวางอ่อน แต่สีเจือกเข้มด้วยน้ำตาล 507 โปะน้ำตาลรสกาแฟ 501 ให้กลมกล่อมเย้ายวน กระแทกเขียวมรกตซองหนึ่งซองให้จมูกบานเบอะผสมเทียมด้วยสีเลือดนก 708 บูชายัญด้วยสีไม้ ระบายสีดำปิดท้ายให้กวางดูติงต๊องกว่าที่เป็น <laughs> เฮ้ยน่ารักสิบอกให้ ปาด blush บางๆ อย่าไปเลอะโดนฟัน เดี๋ยวจะโดนจับได้ว่าขี้ฟันเต็มปาก แต้ม sand อีกชั้นให้ผิวเนียนนุ่ม แต่พอเลอะโดนฟัน เหมือนหินปูนเต็มปากเลย <laughs> แก้มรองพื้นด้วย orange โดดเด่นเป็นสง่าราศีออโรราพุ่งละเลง purple สะทั้งขนแบบรีบๆถม ซ้อนทับอีก layer ด้วย brown ให้ขนสลวยดูดีชี้โด ปัดแก้มด้วย pink อีกครั้งเผื่อจะดูน่ารักขึ้นอีกนิดหนึ่ง ไหนๆฟันขาวก็เปื้อนสีไปแล้ว เติม yellow ให้ฟันมันเหลืองอ๋อยไปเลย มันจะได้จบๆอื้อหือเวอร์ชันนี้สิ น่ารักของแท้ ทาผิวนุ่มนิ่มเนียนนุ้งนิ้งหนุบหนับต้องใช้ครีมสีผิว blush อ่อนๆ รองพื้น ให้หน้าดูเด้งมีมิติทะลุอวกาศ ผสานความอ่อนละมุนให้กับผิวหน้าน้องมอลลี่ ด้วย sand น่าจะเนียนใสให้อารมณ์เนียนนุ่มเหมือนตูดทารก ปัดแก้มด้วย pink หนาๆ ให้ความน่ารักมุ้งมิ้งกระจายทั้งกาแล็กซี่ แต้มริมฝีปากด้วย red แต่อยากจะใช้สีอื่นก็ได้นะ เพราะการระบายสีไม่มีอะไรมาขวางกั้นจินตนาการของเราได้ ยกเว้นเราไม่กล้าระบายซะเอง แววตาใสปิ๊งด้วย jade ดังดวงตาเห็นธรรม ไม่มีตังค์ซื้อ Space Molly ก็วาดเองซะเลย ขายกันอยู่ ตังก็อยู่ครบ Space Molly ตัวนี้เป็นสี Very Secret Limited Edition สีพิเศษมีแค่เฉดเงา silver เวอร์ชั่นประหยัดสีไม้ มีสีแค่นี้ก็เพียงพอแล้วกับความฟิน <laughs> ประหยัดเกินไปเปล่าวะเนี่ย My Melody น่ารักน่าขย้ำน่ากอดบีบรัดซัดเหวี่ยงด้วย yellow แบบอ่อนโยน เมโลดี้ของฉัน มุงมิงปุงกระปิง จุงกระจิง ใช้ pink ละเลงให้ยับยูยี่แบบสุภาพ เฮ้ยทำไมน่ารักงุยจังเนี่ย เคโลโล ประกายดาวเงี่ยนใช้ yellow เสริม carmine แต้มจี๊ดหนึ่ง ปากเหม็นขี้ฟันด้วย pink สีหมวกเบาสมองประเทืองปัญญาให้อ่อนด้วย blush เฉดเงาแต้มด้วย blue grey ผิวกวนส้นเท้าร้าวถึงตูดด้วยเฉดละเลง grass green เพิ่มความ smooth จูดที่ท้องร้องเข้าห้องน้ำงุยเคโลโลระบายสีกวนใช้ได้ น้องๆ Powerpuff Girl แก้มมุ้งมิ้งด้วย blush อ่อนๆ ปัดแก้มนุ่มนิ่มใช้ sand ไถให้เนียน แต้มเฉดเงานิดนึงด้วย blue grey เพิ่มมิติดึงดูดสายตา น้องนางนวลนิ่มผมสลวยสวยเก๋ด้วย light ochre โบชีเดตั้งโดด้วย orange ระบายเสื้อให้สีสวยใช้ pink อย่างเรียบหรู น้องนางเกรียนได้ใจด้วย yellow green คนนี้น่ารักปุ้งกระปิงใช้ yellow หมักผมให้เหลืองอ่อย ลูกปัดแต้มด้วย blue แบบธรรมดาไม่มีอะไรพิเศษละเลง cerulean blue ให้เสื้อสีฉูดฉาดลงดำตัดเส้นให้ blossom bubble buttercup อย่างสุภาพและประหยัดสีดำ เฮ้ย น่ารักเหลือจะเชื่อ ริบบิ้นใช้ pink ให้สวยแบบเรียบง่าย ใช้ blue gray เป็นเฉดเงาให้เสื้อขาวโอโมพลัส ยีนเท่ๆตัวนี้ ต้องใช้สี Cerulean Blue เท่านั้น เฉดเงาก็มักง่ายด้วย blue ระบายขนปุยนุ่น หมุนเป็นวงโง่ๆให้ทั่ว มันจะดูดีเป็นสีผิวขนยุ่งเหยิงสวยงามอย่างเป็นธรรมชาติ เติม sand ย้ำความเป็นมาสคอตตัวตึงได้อย่างดีละเลงดาวดำ rockstar หมีเนยจะ rockstar สักอย่างใครจะทำไม จมูกโดดเด่นแบบง่ายๆด้วยปลาแบบพื้นๆ เฮ้ย ระบายสีไม้น่ารักใช้ได้นี่หว่า แต้ม pink ให้สติชดูดุดันเหมือนหมาต่างดาว ร่องปาก blend ด้วย carmine แววตาสติชสี Cerulean Blue สดๆ และปาดเฉดบนตูดบางส่วน ลายเล็บหลังและจมูกละเลงให้สยองด้วย cobalt blue ระบายขยี้ blue gray รองพื้นผิวขนให้นุ่มสลวยเหมือนรูตูด ขัดผิวย้อมด้วย blue ให้ก้นสะอาดสบายตัวโอ้ยทำไมมันเหมือนเหม็นตดจังวะ คุรุมิน่ารักด้วย pink คุรุมิมุ้งมิงด้วย mortar คุรุมิน่าฮักตะมุตะมิเหลือเกิน เนียวฮะ สีเส้นขนเหนียวผิวด้วย jade สีขนดูดีปัดอีกเฉดด้วย grass green แบบซุกซน ตบเฉดเงาใช้ emerald เพราะมันเขียวเข้มดี ปัดขนด้วย sand อย่างสุภาพ เหมือนลูบขนน้องแมวแถวบ้าน เห็บเต็มขน แววตาเจ้าเหมียวเนียวฮะ อ้อนทาสแมวร้อนแรงด้วย hot pink เชรโด เนียวฮะตัวนี้ก็น่ารักได้อยู่นะ กวางน้อย หน้าตาบื้อๆ เสริมครีมประเทืองปัญหา <laughs> ประเทืองปัญญาด้วยสีทราย 408 ปาดแล้วรู้สึกเหมือนคล้ายจะดูโง่หนักกว่าเดิมซะอีก <laughs> ละเลงสีม่วง 702 ทับไปเลยไม่ต้องคิดเยอะ เดี๋ยวเครียดฉี่จะเหลือง แต่สีนี้มันใช่กวางแน่หรือวะ ทับอีก layer blend ให้สีแดงอิฐ 506 ออกลายสมันน้อย เขากวางอ่อน แต่สีเจือกเข้มด้วยน้ำตาล 507 โปะน้ำตาลรสกาแฟ 501 ให้กลมกล่อมเย้ายวน กระแทกเขียวมรกตซองหนึ่งซองให้จมูกบานเบอะผสมเทียมด้วยสีเลือดนก 708 บูชายัญด้วยสีไม้ ระบายสีดำปิดท้าย ให้กวางดูติงต๊องกว่าที่เป็น อ้าวเฮ้ย น่ารักสิบอกให้